วันนี้นะคะก็เป็นวันว่างของปานะคะ ปาก็จะมาพักผ่อนนะคะ ตามสไตล์ผู้หญิงนะคะ คือการมาทำเล็บนั่นเองนะคะ แต่ว่าในร้านอ่ะไม่ได้มีแต่ทำเล็บเขาก็ยังมีนวดหัวสระผมอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ โอเคค่ะ ปาก็เลือกลายมาแล้วจากบ้านนะคะ เป็นลายดอกไม้เข้ากับสงกรานต์นะคะ แล้วก็มาจองคิวที่ร้านก่อน แล้วก็มาทำนะคะ
บรรยากาศร้านทำเล็บร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ private แล้วก็มินิมอลสุดๆเลยนะคะ เราสามารถจองคิวมาแล้วก็ทั้งเวลาเนี่ยก็มีเราแค่คนเดียวเลยนะคะ ผ่อนคลายแบบสุดๆเลย แล้วก็นอกจากจะทำเล็บแล้วเขายังมีเกี่ยวกับสระผมดีท็อกหนังศีรษะ นวดไมเกรนด้วยนะคะ เตียงเขาเนี่ยสะดวกสบายมากๆ แล้วก็นอนสบายด้วยนะคะ เวลาทำเล็บเนี่ยนอกจากจะมีเราแค่คนเดียวแล้วก็จะยังรู้สึกผ่อนคลายแบบสุดๆไปเลยนะคะ เลือกลายมาได้เองนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 200 บาทเท่านั้นในบรรยากาศ private แบบนี้ แล้วก็ผ่อนคลายสุดๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้แบบมินิมอลนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะสงกรานต์ก็อยากมีดอกไม้อยู่ในมือนะคะ แล้วก็ใครอยากมานะคะ ก็มาได้ที่ร้านหัวหอมนะคะ เดี๋ยวมาทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ ก็จองคิวก่อนมาได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนาน แล้วก็เขาไม่รับลูกค้า walk in นะก็ต้องจองคิวอยู่ดีนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย